วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยวะแต่
มื้อนี้บ่มีลูกค้าเลย
แต่ส่วนมากเขาอาจจะทักมาทางไกลนะครับผม
แต่ส่วนมากแล้วเขาสิมักทักมาทั้งไก่แน่ทั้งปุ่นแน่
อ๋อ
ผมแปลให้
คุณแปลให้บางคนเขาจะได้เข้าใจด้วยอ๋อหลายภาษา
ครับ เขาจะได้เข้าใจด้วย อ่าหลายภาษา
เอออย่างรุ่นนี้ก็ นี่ราคาไม่แพงนะครับผม
ยางยี่ห้อนี่ก็ราคาก็บ่
อ้าวมาจากไหนเนี่ย
มามาดูรถครับสวัสดีครับผู้จัดการครับ
เออเออสวัสดีครับ
ครับพี่ฝ้าย
นี่นี่นี่ไฟพี่ไฟเขารู้เรื่อง
เอ้า อ่าสวัสดีครับ
อ๋อ พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเมสวน
อ๋อ เอ้ยเมเมคะ
อ๋อครับ
อ่ะพูดภาษากลางคนที่ไหนนี่
ผมคนโคราชครับ
อ๋อคนโคราช
อ๋อ พูดภาษากลางกับเขา
โอเคครับ โอ้อันนี้
อันนี้นี่พอ ฟังอีสานออกได้ไหม
พอฟังออกอยู่ครับ
อ๋อ
ฟังออกนะ
ชอบฟังอย่างเดียว
ชอบฟังอย่างเดียว
อ๋อ
แต่พูดไม่ได้ครับ
อ๋อว่าว่าได้เลยว่าว่าได้เลยว่าว่าได้เลย
ไม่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 
ว่า พูดพูดไม่ค่อยได้เลย
อ๋อพูดไม่ได้
พูดพูด
เว้า ภาษาอีสาน
อย่างพูดอย่างพูดทุกวัน
เว้าทุกวัน
อืมแน่นอน
อีสาน
เว้าทุกวัน
พูดเช้าพูดเย็น
เว้าสาวเว้าเร็ว
เว้าซ่าเว้าเร็ว
อืม
ถ้าพูดเร็ว
ว้าวเร็วไวไว
เว้าเว้าว่าว่าว่า
ผมคนละเว้า
<laughs> ก็เรา
คนละเว้า
อันนั้นมันเว้าดึง
เออเดี๋ยวผม